สวัสดีครับอยู่กับผมช่องอนุชา channel เปิดคลิปกับเจ้าคาดเลยนะ เรามาทำอะไรที่นี่
ว่ามาเลย
อ้าว ทำรอบใหญ่แท้ ฮะ คือสร้างรอบดักป่าใหญ่แท้
เอาตัวใหญ่ๆ
รอบดักฝาแต่ง
เอาปลาข้าว แม่มดักปลาข้าวดักเบ็ดวาดเบ็ดแต่ปลาข้าวตัวใหญ่ๆเนาะ
ใคร
หาสารคามนี่กัน ตกขาวทัด โลละร้อยขายแค่กิโลละร้อยขายได้จากแปดพันตัวเดียว
จะเอาไปลงไหนนี่
อ๋อไปลง
ฮะ
ไอ้รับมาดครับ
ดักปลาใหญ่ปะนี่
ปลาบึกปลาบึกปลาข้าว
ต่อเครนยกลงเลยเนาะ ทำดีๆเด้ออย่าให้ปลารอดได้เด้อ มาอยู่กับช่างเจี๊ยบอีกแล้ว เปลี่ยนตะแกรงฮะ นี่ สิบกว่าปี ยังใช้ได้อยู่ เปลี่ยนเฉยๆ
ขโมเต็มระบบขโมเต็มระบบ
หางหางหาง
ทำดีๆนะระวังฝาหลอดนะ แสง
หาง
เสร็จงานนี่ไปไหนอีกนี่ ฮะ เสร็จทำรอบแล้วจะไปไหนต่อนี่
มาเราไทยจะขอ
<laughs> มากรถไถเลยครับ
ดื้อ
เฉลิดตัวแรง ยังปลุกไม่ติดเลยครับนี่ เฉลิดตัวแรง
สื่อเหล็กมาให้ช่างเจี๊ยบเตือนพ่อเลยนะ เออไปหาไอ้ไอ้หมูของเก่ามันมีเหล็กขายไหมท่อกับเลนอ่ะ
มีอยู่
หาสื่อมาทำ
อืม
เดี๋ยวสอบรถเซ็ตก่อน
ตัวเนี่ย
ชวนพ่อไปทำสื่อสื่อเล็กมาทำท่อรถเกี่ยว มาทำท่อหัวยาว
มันจะมีทอดเก่งหลัง
จะดัดให้มันออกมาปุ๊บเหรอ
ของเก่า
เชื่อมออกมาแล้วก็เชื่อมเฉียงขึ้นอย่างเงี้ยปากฉลาม เอ๊ะ มันจะซื้อสองพัน สองพันหรือพัน
กระดาษหรือเพลง
ไอ้ร้านน่ะมันทำท่อถูกไหม
แสง
บ้านน้อยสามหลัง
ไม่รู้ไม่เคยเข้าไม่เคยไปทำ
ไม่เคยเข้า
ถามละเอียด
เขาว่าอย่างนี้ทำถูก ทำสดเลยนะ
อ่านละเอียดเขาไม่เคยเลย
เรื่องแปลงไว้ใจช่างเจี๊ยบ
โอ้ยห่างโหดอายุ
ถ้ามีเครื่องมือนี่สร้างรถเกี่ยวได้ทั้งคันแล้วนี่
อืม
ถ้ามีงบมีไอ้นี่สร้างรถเกี่ยวใช้เองได้เลยดินี่
โตต้าทางเกียว ไอโมคือไอโมคูต้าคืออย่างนี้เลย ดูว่า
อยู่โน่น
เป็นปลาเหลาอ่ะ
อืม
คือขายรถใหญ่คือคูต้า ปลาเหลาแต่ง่าย
ทำไมมันเหลื่อมตาเธอล่ะ อ๋อ เกี่ยวดัน วิศวกะครับนี่ วิศวกะ เกี่ยวดันใช้ได้ ตัวนี้ยกปากแล้วครับ ยกปากสูงแล้ว ช่วงล่างต่อ ช่วงล่างต่อ โซ่เท่าไรวะสี่สิบห้าใช่ไหม โอ้ สี่สิบห้าข้อเด้เนาะ ต่อสี่สิบห้าก่อนสี่สิบสาม อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนตุ๊กตา ซ้ายขวาครับ ทำตะแกรงก่อน ใช่สี่สิบห้าไหม ช่วงล่างเซ็ตมา ปีกว่าแล้ว ฤดูกาล ที่เท่าไหร่หรอ ปะใหม่ ช่วงล่างอัพใหม่ แตกครับ ช่วงล่างแตก เสร็จ สมฤดูกาลที่แล้ว สายพาน สายพานจะได้เปลี่ยนอีกด้วยนี่
โอเคไหม
สายพานห้าเส้น ย่อยก็มีปัญหา คอน
จะโมงเลย
เครื่องร้อยเก้าห้าครับ
ห้าโมง
จะไม่แรงอยู่ได้นี่
เอาก็ได้
เครื่องใหญ่ หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ ท่อคารีบ เปลี่ยนใหม่ทั้งชุด ท่อเลดเลยครับ อะไรเก่าอยู่นู่น นี่เปลี่ยนปีแล้ว เหลือคอเหลือคอยังคอเดิมอยู่ เอา อ่าได้เวลามาแล้วครับ กี่โมงเลยนี่
เที่ยง
เที่ยงพอดีซิดมือหนึ่งมาแล้ว <laughs> มามามา ปีนี้เต็มระบบ แส้สามอัน
เอา
อืม
เคียว
เขียว <laughs> จัดไปเคียวใหญ่ๆ
เคียวใหญ่
คือสอง ฮะ
ไปไหนมา
สี่ปี
เพิ่งตื่น
เกมไม่นานเนี่ย วันสี่โมงสี่โมง
เพิ่งตื่น
นี่ใช่ฮะพี่สาว
ยัก ใครรู้ปีสองปีสามยังไปขับรถหายำเวทอยู่
อ่าอ่าอันนี้ไหมล่ะ
อืม
ฮะ
อยู่ห้อยสี่โมง
รอมันเด่นนั่นแหละถึงว่า
นี่นะ
ไป
มันได้สูตรมันเลย
ไปเอาสว่านมาวะ
ตีสองมั้งกูอยาก
อ่ะ
มันหมด มันหมดชี
รับตาสีต่อ
อ่านไป อ่ะ
นี่ดอก
จบคลิปแค่นี้แล้ว
ดอก ดอกมันเดินอ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ฮะนี่ดอก
สวัสดีครับผม
ดอกรู้เลยไหมครับ